สวัสดีจ้า มากินข้าววันฝนตกเด้อส้มตำจ้าวันนี้ส้มตำ มีเด็กมีเด็กมาแย่งด้วย นะ เด็ก ยายจอยมี เด็กมาแย่งกินด้วยจ้ะ อืม อืม โดดไปโดดมาเด้อ อะไร ของตัวเองก็มี โอ้ น้องเหมียวนี่ อืม สะกิดทำไมเนี่ย ดูเลย ดูดิ ตัวเองก็มีก็ตักให้แล้วด้วย เอาไป สะกิดอยู่ได้ กินส้มตำพิมรี่พายอีเหมียวมาสะกิดใหญ่เลย มันจะกินส้มตำด้วยเหรอ ชอบพิมรี่พายด้วยเหรอ อืม กินข้าวกับส้มตำ มีเด็กมา ขออีก อ้าวน้องเป๋อืมน้องเป๋ก็ น้องเป๋ก็ยืนดูอยู่เอา เอาไป อร่อยไหมอ่ะ พิมรี่พายอร่อยไหม ฮะ น้องเหมียว ตอบสิ ปลาร้าพิมรี่พายอร่อยเหรอ ไข่ราดน้ำปลาร้าเนี่ยราดน้ำปลาร้าพิมรี่พายเนี่ย ราดน้ำปลาร้าเฮจอยราดน้ำปลาร้าไป พี่เหมียวชอบ ชอบพิมรี่พาย นี่เนาะ ชอบเหมือนเจ้าของเลย วันฝนตกฝนต้นตกพี่น้องเอ้ย ไม่มีไรกินแล้วนี่น้ำก็ท่วมหน้าบ้านเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ น้ำก็ท่วมทุ่งท่วมหน้าบ้าน ไปไหนบ่ได้ กินส้มตำกันเด้อ น้องเหมียวยังกินเลยเห็นไหม อืม กินปลาร้าพิมรี่พายด้วย เฮ้ย อร่อยเหรอแซ่บเหรอ เหมียว อร่อย เหมียวไม่ยอมพูดไม่ยอมจานะมึงนะ ซดน้ำปลาร้าก่อน ซดน้ำปลาร้าพิมรี่พายจ้า อืม น้องเป๋มายืนดู เอาน้องเป๋ เอา ทั้ง ทั้งแมวทั้งไก่ กินปลาร้าพิมรี่พายหมด ชอบกันทั้งบ้าน อืม แซ่บแซ่บ เอ๊ะเอาผักแกล้มไหม หืม น้องเหมียว แกล้มไหมเนี่ย อืม อร่อย กินไม่พูดไม่จา อร่อยสิท่า ฮะซดสักคำไหม ซดน้ำปลาร้า พอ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  พอก่อนน้องเหมียว ของตัวเองก็มี ชอบพิมรี่พายเหรอหืม ชอบเหรอ เออ ข้าวตัวเองเต็มไม่กิน อืมแซ่บ แซ่บบอ แซ่บบออีเหมียว เหมียวแซ่บบอเหมียว อืม วันฝนตก เรามานั่งซดน้ำปลาร้า อืมอืม ไปไหนอีกอ่ะ อิ่มแล้วไปได้แล้ว มันนั่งสะกิดอยู่ได้ อยากกินพิมรี่พายก็ไม่บอก อืม อิ่มทั้งคนทั้งแมวอันนี้น้องเป๋ น้องเป๋ก็อิ่ม แซ่บหลาย แซ่บหลายเด้อมาสะกิดอะไรอีกอ่ะ ไปไหน สะกิดอีก ชอบชอบเลย อิ่มแล้วก็ไปนอน หาที่นอนเหรอ สบายเนาะชีวิตน้องเหมียว กินแล้วก็นอน ห่อปลาร้าพิมพ์รี่พายเนี่ยห่อปลาร้า แซ่บอีเหมียวยังแซ่บเลย อืม เฮ้ย เอาน้องเป๋มายืนอยู่นี่อีก เอากินผัก มา แค่นี้ก่อนนะจ้า อิ่มแล้วทั้งคนทั้งแมว อิ่ม พิมรี่พายแล้วจ้า อิ่มแล้วฝนฝนตก ไปเจอกันใหม่เด้อ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย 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 เจอกันใหม่เลยจ้า เจอกับยายจอยกับ น้องแมวเหมียวใหม่เด้อจ้า บ๊ายบาย